สวัสดีค่ะป้าเดือนเสียน ไปหาแม่ป้าเดือนอยู่ไทรน้อยเนาะ แม่ป้าเดือนมาป้าเดือนลูกป้าเดือนมาหาป้าเดือนก็เลยสิไป อันนี้อั่นทางด่วนพระรามหกเด้อค่ะเด้อ กำลังนั่งอยู่กับรถลูกอยู่ตอนนี้ นี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งอั่น บรรยากาศอยู่พระรามหกตอนนี้ป้าเดือนอยู่อั่นสะพานอั่นข้ามเข้าไปหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้ เลี้ยวไปทางนี้เออ อันนี้ป้อมตำรวจ
แล้วไปนี่เหรอ
โค้งนี่นี่นี่
อีกสองร้อยเมตร
อ๋อ
แน่แน่
เลี้ยวขวาเข้าสู่
โอ้ย
ไหนอะ
วัฒนา
แม่บอกให้ไป
ขึ้น
พระราม
เลี้ยวตรงโน้น
ซอยสามสิบสอง
อืม
ขึ้นไปเลย
เออเอา
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีกห้ากิโลเมตร
บอกทางแล้วบอก
นั่นไงทางมันจะเลี้ยวไปทางนู้นน่ะเห็นไหมตรงจะมันจะถึงจะโค้งมานี่
ขึ้นแล้ว
มองเนียนที่ป้าเดือนมาถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อมันนั่นอยู่ทางด่วนพิเศษ ประปาทางด่วนพิเศษ นกพิราบ นี่แหละทางทาง ถ้าไปมันจะไป วนตรงที่นั่นน่ะ เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพเด้อค่ะเด้อ อันนี้ขึ้นทางด่วนเนาะค่ะเนาะอันนี้ทางด่วน ที่ไปไทรน้อย ป้าเดือนก็บ่ค้างคืนดอกเดี๋ยวป้าเดือนก็กลับเพราะว่าอั่นไป หาแม่ป้าเดือน แล้วธุระแล้วป้าเดือนก็กลับเนาะค่ะเนาะ
อ๋อราชพฤกษ์งามวงวาน
อืม แล้วทางนี้ไปทางไหน ทางนี้ลงไปทางไหน
ลงไปที่เดียวมา
เหรอที่เดิมเหรอ
ลงกรมคลัง
อ๋อกระทรวงการคลังใช่ไหม อันนี้ป้าเดือนอยู่ทางด่วนเด้อค่ะเด้ออยู่ทางด่วน ให้พี่น้องเราเห็นทางด่วนนำ บรรยากาศกรุงเทพ ว่าสิเอาตั้งไว้ก็สั่นบัดนี้ อันนี้ งามวงศ์วาน กำแพงเพชรสองแจ้งวัฒนะ อันเป็นมืดอั่น ฟ้าเป็นมืดมืดเนาะค่ะเป็นคือฝนสิตกแต่ว่าแฮ่งอ้าวอ้าวเดะสิตกแต่ใดบุฝน มื้อเช้าก็เป็นหนาวหนาวบัดพอสายมาจักหน่อยก็เป็นอั่นร้อนร้อนเนาะค่ะเนาะ นี่บางบัวทองแคราย บางแคโอ้บางแคว่าแม่นแคราย อ่านผิดแล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ ถนนอันนี้ยาวไปฮอดไสน้อนี่เนาะ เบิ่งฟ้าพู้นพี่น้อง ฟ้าแหล่กะตาด ลูกชายมารับป้าเดือนไป อั่น หาแม่ป้าเดือนแม่ป้าเดือนมากรุงเทพเนาะค่ะเนาะ มาไซน้อย ตอนแลงเขาก็เอามาส่ง มาส่งหม้องทำงานป้าเดือนคือเก่า ป้าเดือนเลยลาเจ้านายมา ลูกเพิ่นก็มาหลายหลายแต่ว่า อั่น เพิ่นออกไปกินข้าวนอกบ้านป้าเดือนก็เลยขอลาเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ไปหาแม่ป้าเดือน ทางตรงนี้มันมาจบกันเนาะ
อีกห้าร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
เปิดอันนั้นนำพี่น้องให้เปิดอันแนวบอกทางนำเขาเจ้าเอิ้นอิหยังน่ะ ย้านหลงทาง ลูกชายก็เลยเปิด อันที่เสียงเข้าเมื่อกี้นี่ล่ะ แนวบอกทางเนาะค่ะเนาะ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
อัน เขาเอิ้น จี พี เอส น่ะบอก
ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีกแปดกิโลเมตร
เฮ็ดจีพีเอสนำทางนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันนั้นสิได้ อั่น รู้ทางไปทางมาป้าเดือนก็บ่รู้ทางบอกลูกก็บ่ถูก บอกแต่ตอนทางขึ้นน่ะรู้จักอยู่เพราะว่า ขึ้นทางด่วนนั่นป้าเดือนรู้จักเพราะว่าป้าเดือนขี่รถกับเจ้านายมาบ่อย แต่ว่าทางไปไทรน้อยป้าเดือนบ่ค่อยรู้ ไปไทรน้อยเนาะ เบิ่งคลิปป้าเดือนเด้อค่ะเด้อผู้ใดคิดฮอดอั่นเมืองไทย เบิ่งพี่ป้าเดือนสิให้เบิ่งรถแล่นหลายหลายอยู่พู้น ตึกบักใหญ่ อันนี้ทางลงเด้อค่ะเด้อ ทางลงมันจะคันเป็นนั่น เลยลดความเร็วเนาะค่ะเนาะ ลงทางด่วนเป็นความเร็วลง ลดความเร็วลง ห้าร้อยเมตรเก็บทางด่วน เก็บค่าทางด่วน บายโทเวพะนะ เบิ่งให้เบิ่งทางพี่พี่น้อง ขี้ฟ้าก็พู้นน่ะมืดอื้อคืออยู่ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปมันสิยาวต่อไปป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามถึงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าเดือนน่ะบ่ทันได้ไปเบิ่งอั่น พี่น้องเราไปเบิ่งน้อยน้อยคนหนึ่งเพราะว่าป้าเดือนสิออกเดินทางไปเนาะค่ะเนาะ เดินทางไปหาแม่ป้าเดือนป้าเดือนไปทำธุระ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ